ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่าน ศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่2จังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย กระผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้นำฝ่ายค้าน จากพรรคเพื่อไทย ให้เป็นผู้อภิปราย ในญัตติ อภิปรายทั่วไป เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงและก็เสนอแนะปัญหาให้กับคณะรัฐมนตรี กราบขอบคุณท่านประธานนะครับที่ให้โอกาส ท่านประธานที่เคารพครับ ข้อเท็จจริงและปัญหาที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะใช้โอกาส ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 บอกกล่าวผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี จะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะญัตตินี้ เราตั้งประเด็นว่า ปัญหาที่เกิดจากวิกฤตเศรษฐกิจ และ วิกฤตทางการเมือง หลังจากการอภิปราย ถ้าท่านนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ได้เห็นความสำคัญและตัดสินใจแก้ปัญหา นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเราที่อยากจะเห็นว่า ประเทศชาติจะพ้นวิกฤต ชีวิต นักเรียนนักศึกษาจะพ้นภัย ท่านนั้นครับ ปัญหาคือทุกข์ครับ ทุกข์ของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้น มันคือปัญหา ผมจะยกตัวอย่างแค่3ปัญหานั่นเองครับมีเวลามีน้อยมาก เพื่อบอกกล่าวกับท่านประธานไปยังท่านนายกเพื่อนายกจะได้ตัดสินใจ ทุกข์ของพี่น้องประชาชนอันแรกสุดนะครับผมมี3เรื่องครับเรื่องที่1เป็นทุกข์ที่เขาจะต้องรับผิดชอบ ในการเสียค่าโง่เรื่องเหมืองทองอัครา ทุกข์ที่2ครับ เงินภาษีอากรของเขา ที่จะต้องไปร่วมกันใช้เงินกู้4แสนล้าน ที่เป็นเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม จะถูกนำไปใช้อย่างไม่เกิดคุณค่าและประสิทธิภาพ จากการต่อ อายุพรกฉุกเฉินของท่าน และทุกที่3ครับเรื่องนี้ผมจะใช้เวลามากหน่อย เพราะถ้าผมไม่พูดนะครับเหตุการณ์ในวันที่19และ20จะเป็นเรื่องที่คนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้ อะไรจะเกิดขึ้นท่านประธานกรุณา ได้ติดตามผมไป ท่านประธานครับทุกที่1ครับ ผมไปเร็วนะครับเรื่องค่าโง่เหมืองทองอัครา ผมฟังท่านรองนายกรัฐมนตรีขออนุญาตเอ่ยนามท่านครับท่านรองนายกวิษณุเครืองามได้ตอบ คำถามของเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายไปผมไม่ซ้ำประเด็นครับ ผมไม่ซ้ำประเด็น เพราะว่าผมเองติดตามเรื่องนี้มาตลอด ตั้งแต่มีการนำเข้าสู่อายุอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ที่คิงเกตเขาฟ้อง ราชอาณาจักรไทย มีการต่อสู้ข้อพิพาทเมื่อวันที่3ถึงวันที่12กุมภาพันธ์เมื่อต้นปี คาดการว่าภายในกุมภาพันธ์ปี64จะมีคำวินิจฉัยหรืออวอร์ดเขียนออกมาขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษท่านประธานครับ ฟังข่าว ออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ พี่น้องประชาชนคนไทยต้องเป็นทุกข์เพราะอะไรครับ เพราะโอกาส ที่เราจะชนะคดีมีน้อยมาก เพราะเหตุของทุกข์นั้นมันเกิดจาก การที่ หัวหน้าคสช.ในสมัยนั้น ที่บอกว่าฉันไม่ใช่เป็นเจ้าที่อื่นของรัฐเนี่ยใช้อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด อำนาจตามกฎหมายที่ออกเอง ไป ปิดเหมืองทองของเขา ท่านรองนายกชี้แจงบอกว่าไม่ได้ปิด ไม่ได้ยุติ เป็นการ ปิดชั่วคราวไม่มีใครเถียงครับท่านประธานครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันคือข้อเท็จจริงก็คือว่าการใช้กฎหมายที่ไม่ผ่านรัฐสภาที่ไม่มีใครยอมรับในอาณาอารยประเทศเนี่ย ไป เวนคืนที่ท่านใช้คำว่าเวนคืนครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า expropriation ขออนุญาตท่านประธานครับ ไปยึดคืนครับไปยึดคืนเหมืองของเขาเป็นของรัฐซึ่งมันเป็นผิดข้อตกลงเรื่องทาฟต้าการค้าเสรีระหว่างไทยออสเตรเลีย มันเป็นเหตุให้การฟ้อง สิ่งที่เราจะเสียค่าโง่มันเกิดจากการกระทำของบุคคลครับผมฟังท่านรองวิษณุได้ชี้แจงท่านบอกว่า ก็ค่าใช้จ่ายค่าทนายมันเป็นเรื่องธรรมดา รัฐบาลไหนก็ต้องเสียเราก็เคยเสียมาเยอะเราก็แพ้มาเยอะเรื่องการต่อสู้ในอนุญาโตตุลาการท่านประธานครับ ท่านรองวิษณุ ท่านพูดเหมือนว่าเงินนั้นเป็นเงินของท่าน มันเป็นเงินของประชาชนครับ ประชาชนภูมิใจครับ ต่อสู้เขาพระวิหารออกสตางค์คนละบาทคนละ50 ตังค์แพ้ก็ภูมิใจ มีส่วนร่วมจ่าย แต่เรื่องนี้เขาเองไม่มีส่วนร่วมรับรู้เลย ท่านไปใช้กฎหมายผิดประเภทไปปิดเหมืองไปยึดคืนเหมืองเขา ทำให้พี่น้องประชาชน ต้องมารับผิดชอบชดใช้แทน ตอนแรกท่านบอกว่าท่านจะรับผิดชอบเองคืนคำครับ บอก ไม่รับผิดชอบ ก็รอดูกันครับ ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ผมผ่านไปเร็วๆนะครับขอสไลด์เลย ท่านประธานที่เคารพ ค่าชดเชยตรงนี้นะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้น บอกว่าเราจะไม่เสียค่าโง่ แต่ เราจะเสียอะไรท่านประธานครับหนึ่งครับ ค่า ชดเชยค่าเรียกร้องตามข้ออ้างสิทธิ์ของเขา ท่านรองบอกว่ากี่หมื่นกี่แสนก็ว่าไปผมไม่อยากจะพูดถึงราคาครับเรื่องที่สองครับ เราเสนอให้เขาได้รับสัมปทานฟรีเพื่อชดใช้ค่าเสียหาย เรื่องที่สามครับมันมีร่องรอยของการอนุญาตอาชญาบัตร พิเศษในการสำรวจ เหมืองแร่ทองคำและแร่เงิน อยู่ในขั้นตอนขออาชญาบัตรพิเศษคือการสำรวจแบบครบ ทุกเรื่อง ที่เพชรบูรณ์สไลด์ผ่านไปเลยครับ และก็ที่จันทบุรี ในอยู่ขั้นตอนการปิดประกาศชี้แจงบอกอยู่ในขั้นตอนปิดประกาศหลังจากนี้นะครับถ้าไม่มีการร้องคัดค้านก็จะอนุญาตให้สำรวจและก็ทำเหมืองนั่นหมายว่าเราจะเอาทรัพยากรธรรมชาติของพวกเรา ไปเสียค่าโง่อย่างนั้นเหรอครับ อันนี้คือปัญหาของพี่น้องประชาชนคือทุกข์ของพี่น้องประชาชนทุกข์ที่เกิดจากการกระทำของบุคคลเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เรารับไม่ได้ครับต้องหามีทางออกเรื่องต่อไปครับ เป็นเรื่องที่ ท่าน ประกาศต่ออายุ พรกฉุกเฉิน การต่ออายุพรกฉุกเฉิน ประกาศไปถึงวันที่30กันยายนครับ ประกาศไปถึงวันที่30กันยายน มีคำถามว่าทำไมต้องต่อไปถึงวันที่30กันยายนเพราะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจ การคงพรกฉุกเฉินไว้มันตรงข้ามกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจ มันทำให้กระบวนการวิธีการความเชื่อมั่นต่างๆ หดหายไปหมดถ้าท่านจะฟื้นฟูเศรษฐกิจได้อย่างไร แต่เป็นที่น่าสนใจครับท่านประธานครับ การต่ออายุ พรกฉุกเฉินเนี่ย มันมีหลักฐานชัดเจนว่า ท่านจะนำไปใช้เป็นโอกาสในการจัดซื้อจัดจ้าง การบริหารพัสดุภาครัฐ โดยใช้วิธีจำเพาะเจาะจง อันนี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เงินกู้จากพี่น้องประชาชนอันนี้คือหลักฐานครับจากกรมบัญชีกลาง อธิบดีกรมบัญชีกลางเป็น ประธานคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง บริหารพัสดุภาครัฐ ตามพรบปี 60 นะครับ ได้ออกกำหนดออกมาว่า ในช่วงที่มีการประกาศพรกฉุกเฉิน ถ้าจะมีการจัดซื้อจัดจ้างพัสดุครุภัณฑ์ใด หรือบริหารพัสดุเพื่อเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเยียวยาฟื้นฟูแก้ไขเยียวยาเรื่องโควิด ไม่ต้องใช้ระเบียบของกระทรวงการคลังตามปกติ ใช้วิธี จำเพาะเจาะจงได้เลือกผู้เข้ามา รับซื้อรับจ้างได้เลย ท่านประธานครับ ตรงนี้เองเป็นสิ่งที่เราเป็นห่วง ฝากท่านประธานไปถึงท่านนายกครับได้ให้ช่วยติดตามตรวจสอบ การทำให้เร็ว ให้ทันการเป็นเรื่องดีครับพรก.นี้มีอายุถึงกันยา64ถ้าท่านจะจัดซื้อจัดจ้างงานก่อสร้างจำเป็นต้องเร่งด่วนถึงขนาดจำเพาะเจาะจงเนี่ยท่านต้องดูให้ดี ว่าใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์ใครกันแน่ที่รับการฟื้นฟู นี่เป็นเรื่องที่สองครับผมกลับมาเรื่องที่สามผมมีเวลา10 นาที เรื่องนี้ผมจะใช้เวลาเยอะนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมเอง วันนี้ถ้าไม่ได้พูดเรื่องนี้จะ มีความอดสูไปตลอดชีวิตของความเป็นนักการเมือง เพราะสิ่งที่ผมได้รับทราบมา จะเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ผมไม่ทราบ เกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมทางการเมืองของนักเรียนนิสิตนักศึกษาและพี่น้องประชาชนที่จะเกิดขึ้นในวันที่19 กันยา ที่เขานัดหมายกันที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ท่านประธานครับ เหตุการณ์นี้ มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ได้รับการแสดงออกได้รับการสนับสนุนจาก คนที่มีอำนาจหรือผู้มีหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อย ให้กับพี่น้องประชาชนเด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษา แต่สิ่งที่ผมได้ยินมา จะเป็นจริงหรือเท็จผมไม่รู้ แต่ภาวนาครับปรารถนาอย่างแรงกล้าขอให้เป็นเท็จ มันมี เรื่องที่ ไม่อยากบอกว่าไม่ควรจะเกิดขึ้น แม้แต่คิดก็ไม่ควรจะคิดนะครับท่านประธานครับผมตั้งชื่อมาบอก ยุทธการ สะพานมัฆวานรังสรรค์ครับ19 กันยาปิดสวิตช์ลูกหลานประชาชน ท่านประธานครับ ถ้าท่านประธานได้รับทราบว่า ทำไมผมตั้งชื่ออย่างนั้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วเนี่ย ในฐานะท่านประธานเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ ท่านต้องแสดงฮะ อย่าให้เหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้น ท่านประธานเชื่อไหมครับ วันนี้มีการประกาศของกลุ่ม ธรรมศาสตร์และการชุมนุม ประกาศที่จะชุมนุมนัดหมายกันที่19ถ้าเต็มธรรมศาสตร์ขยับขยายมาสนามหลวง พักค้าง และเคลื่อนขบวนมาปิดถนนราชดำเนินกลาง ตั้งแต่ สะพานผ่านฟ้า นะครับไปจนถึงอนุสาวรีย์ หลังจากนั้นจะมีการเคลื่อนขบวนผ่านสะพานมัฆวานไปที่ทำเนียบ ท่านประธานครับมันมียุทธการสะพานมัฆวานรังสรรค์ ที่จะวางกับดักเอาไว้ ผมฟังการประกาศของน้อง นักเรียนนิสิตนักศึกษาแล้วไม่สบายใจท่านประธานครับ ถ้าเขามีเพียงเจตจำนงจะมายื่นข้อเรียกร้องให้กับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบนายกรัฐมนตรี และมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่สะพานมัฆวานเนี่ย นั่นคือตราบาปของประเทศไทย ตราบาปของท่านนายกรัฐมนตรี ที่จะเกิดขึ้น ท่านประธานครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าปล่อยให้ ลูกหลานเยาวชนน้องๆนิสิตนักศึกษาเขาได้แสดงออกตามสิทธิเสรีภาพของเขา โดยไม่มีการไปปลุกปั่นยั่วยุ ผมเชื่อว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไร และก็จะไม่มีการเคลื่อนพลในลักษณะที่ก่อความจลาจลหรือวุ่นวาย เขาจะมาด้วยความสงบ แต่ท่านเอง ต้องระมัดระวังนะครับ จะเป็นมือที่3มือที่4หรือมือที่1มือที่2ผมไม่รู้ ภาวนาขออย่าให้เกิดขึ้น จะมีลักษณะของการสร้างความปั่นป่วนยุยง โดยเฉพาะประเด็นที่สำคัญที่เป็นละเอียดอ่อน ที่เป็นเป้าหมาย ท่านประธานครับมันเป็นเรื่องแปลกนะครับ ในการจัดการผู้ชุมนุม ของรัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในยุคนี้ จับจับปล่อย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 จับจับ ขยับเป็นลักษณะการต่อรอง อะไรผมไม่ทราบ และสิ่งที่สำคัญท่านประธานครับพยายามจะยั่วยุหรือเร่งเร้า ให้กระทำในสิ่งที่คิดว่าจะเป็นกับดักที่เขาใช้เป็นประโยชน์ได้ ในการที่จะควบคุมและจัดการ ผมไม่ได้กล่าวหานะครับลักษณะมันเป็นอย่างนั้น ท่านประธานครับถ้าเกิดมีมือที่สามหรือคนยั่วยุไปร่วมขึ้นเวที แล้วกล่าวปราศัยในประเด็นที่เป็นละเอียดอ่อน ทำให้เวทีของผู้ชุมนุมเกิดการฮึกเหิมขึ้นมาขยายวงกว้างออกไป บุกยึดสนามหลวง คำว่าบุกยึดสนามหลวงเนี่ยจะออกจากปากผู้ชุมนุม บางคน ที่ยุแย่ออกมา มาบุกยึดถนนราชดำเนิน ผ่าทะลุสะพานมัฆวาน สะพานมัฆวาน เลยจากนั้นไปเข้าสู่ทำเนียบ ถูกประกาศเป็นเขตพระราชทาน ผมฟังข่าวนี้ผมตกใจท่านประธานครับ ถ้าจะใช้กลไกเหล่านี้ไปจัดการ นักเรียนนิสิตนักศึกษาเยาวชนแล้ว ผม ฝากท่านประธานไปถึงท่านนายกครับ ท่านนายกในฐานะเป็นผู้นำเนี่ยท่านต้องป้องกัน ท่านต้องหามาตรการอย่างเต็มที่ที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้น ถ้าท่านให้ปล่อยให้มันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากการจัดการแน่นอน เว้นแต่ท่านมีความ ประสงค์และมีเจตจำนงอย่างแรงกล้า ที่จะออกไประงับยับยั้ง หรือทำตามข้อเรียกร้องของน้องๆลูกๆหลานๆเยาวชน ผมยกตัวอย่างเช่น มันเป็นปัญหา ต้นเหตุของปัญหาที่ผมพูดมา3เรื่องเนี่ยนะครับ ทุกข์คือปัญหาครับ ประธานวิปผมบอกว่าสมุทัยคือเหตุปัญหาถ้าแก้ตามนี้เนี่ยรัฐบาลรับไปแก้รับรองแก้ไขวิกฤตได้ ต้นเหตุของปัญหาคือตัวท่านนายกครับ ความรู้ความสามารถทักษะผู้นำวิสัยทัศน์ของท่านเอง การแสดงออกของท่านเอง เป็นต้นเหตุของปัญหา พี่น้องประชาชนส่งเข้ามา บอกผม ต้องขออนุญาตจริงๆครับผมต้องขออนุญาตอ่านตามที่เขาส่งมา ในเฟซบุ๊กของผมเอง ฝากบอกคุณหมอครับประชาชนเขาไม่ ยอมรับนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะ พี่น้องประชาชนถือว่าเป็นโมฆะบุรุษ ถ้าไม่เหมาะสมผมขออนุญาตถอนแต่เป็นคำพูดของพี่น้องประชาชนครับ โมฆะบุรุษพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโมฆะบุรุษคือบุรุษที่ไร้ค่าครับ เปล่าประโยชน์ ประชาชนมองท่านอย่างนั้นนะครับ เพื่อนผมสักครู่อภิปรายไป ถ้าท่านนายกจะกรุณาเห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองก็เสียสละ ตัวเอง เพื่อประเทศชาติบ้านเมือง ความเป็นโมฆะบุรุษความไร้ค่าความเปล่าประโยชน์ก็จะกลับขึ้นมานะครับ ท่านจะรับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษที่แก้ปัญหากับประเทศชาติบ้านเมืองได้ ท่านประธานที่เคารพครับ อย่าปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับ สะพานมัฆวานเคยมีตำนานมาเยอะ เหตุการณ์ 14 ตุลา 16 6 ตุลา 19 ไล่เรียงมา จุดปะทะที่สะพานมัฆวาน มีภาพหนึ่งที่มีลูกหลานเยาวชนแม้กระทั่งผมเองเนี่ยจำติดตา มีกระบอกปืนหันเข้าสู่ นักเรียนนิสิตนักศึกษาในขณะที่มีการชุมนุม ผมจะไม่พูดถึงว่าเป็นใครเพราะตอนนี้เขาไม่มีชีวิตแล้ว อย่าให้สะพานมัฆวานเป็นยุทธการในการจัดการหน่ออ่อนประชาธิปไตย ข้อเรียกร้องของเขานะครับมันไม่ยากเลยที่ท่านนายก จะตัดสินใจไปพบเขา ไปพูดคุยกับเขา ไม่ได้เสียหายอะไรครับ เรื่องมาตรการความปลอดภัยท่านไม่ต้องกลัวครับลูกหลานเยาวชนคนไทยเราไม่ฆ่าท่านไม่ทำร้ายท่านแน่นอน มี รัฐมนตรีขั้นหนึ่งนะครับอยู่ในคณะรัฐมนตรีของท่านเองเนี่ยมีความกล้าหาญมาก ไปพบปะ เด็กนักเรียน ที่ใช้ชื่อตัวเองว่าเป็นนักเรียนเร็วที่อยากจะบอกกับรัฐมนตรีของเขา ผมชื่นชมนะครับกล้าหาญมากกล้ารับ แม้หลายเรื่องผมจะไม่ชื่นชมแต่ว่าตรงนี้ความเด็ดเดี่ยว ผมบอกว่าถ้านายกรัฐมนตรีได้สักนิดหนึ่งของรัฐมนตรีท่านนี้เนี่ยปัญหาไม่เกิด กล้ารับท่านครับ เขาเรียกร้องในสิ่งที่ไม่เหนือความสามารถของท่านที่ตอบสนองเลยในการที่คุกคามประชาชน ในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญและยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับในการที่จะยุบสภา ไม่ได้เหนือความสามารถของท่านเลย ในการที่จะต้องให้สว ไม่มีหน้าที่และอำนาจมาเลือกท่าน ไม่เหลือความสามารถครับแต่ท่านไม่ตอบใดๆเลย ถ้าท่านเสียสละตัวเองครับไปนั่งคุย ทำบันทึกข้อตกลงร่วมกับผู้ชุมนุมเนี่ยผมว่าเหตุการณ์สงบ ไม่ใช่ว่านักเรียนนักศึกษาเขาอยากจะลำบากนะครับ แต่ผู้ใหญ่ไม่ตอบสนอง นี่แหละครับคือความ ที่พี่น้องประชาชนเขาบอกว่าก็โมฆะบุรุษไง ไร้ค่าเปล่าประโยชน์อย่าให้เขาพูดอย่างนั้นท่านประธานครับ เพราะว่าหลายคนบอกว่ามีวิกฤตศรัทธาเกิดขึ้นเขาตอบมาอย่างนั้นจริงๆ ด้วยความเคารพท่านประธานครับสิ่งที่ผมพูดขึ้นมาในวันนี้เนี่ยอย่าให้มันเกิดขึ้นครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ความรุนแรงทางการเมือง อย่าได้เป็นเหมือนที่ท่านวางแผนเอาไว้ ถ้าเกิดมีการปะทะเกิดมีชุลมุนวุ่นวายท่านจะประกาศกฎอัยการศึกเหมือนวันที่ 20 พฤษภาคมปี 257 อย่าได้ทำนะท่านประธานครับนั่นคือหายนะของประเทศและเป็นทุกข์ของประเทศ ที่ประเทศนี้จะอยู่ไม่ได้ ด้วยความเคารพท่านประธานครับ ผมหวังว่า จบการอภิปรายวันนี้ และท่านประธานวิปก็จะมาบอกกล่าวสรุปอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีพลังงานนะครับท่านรอฟังนะครับ ท่านนายกรอฟัง ถ้าท่านตัดสินใจออกจากความเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนั่นคือทางออกที่ดีที่สุดของประเทศ ขอนะครับท่าน ด้วยมนความสำนึกของท่าน ผมเชื่อว่าท่านเป็นผู้ที่มี จิตใจดีต่อประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าท่านเห็นว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นจริงเพราะตัวท่านท่านเสียสละท่านจะเป็นวีรบุรุษในหัวใจของพวกเรา กราบขอบคุณท่านประธานครับ